สวัสดีครับ นำทุกคนเข้าสู่ชวินยอง Channel ครับผม เมื่อคืนนี้บ้านชวินฝนตกนะครับ เจียงฮายบ้านชวินเนาะ ฝนตกนะครับ น้ำก็เลยหลากท่านผู้ชม ชวินก็เลยออกมายกจ๋ำน้ำหลากนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 6 โมงเกิ่งนะครับ 6 โมงเจ๊าเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกับชวินไปนะครับ วันนี้ลุ้นกับชวินไปยาวๆ เลยนะครับเนอะ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตกจ๋ำน้ำหลาก ขี้เยื่อ ขี้โค ใบไม้ จะเยอะหน่อยครับ วันนี้ชวินใจ๊ต๋า 3 เซนลวดนะครับ เพราะว่าใจ๊ต๋าถี่นี้คงจะยกบ่แป้เนาะ คงจะยกบ่ไหวนะครับ ชวินยกได้สองสามครั้งนะครับ ได้ปลาตะเพียนตวงแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปเลยนะครับ สวัสดีไปยังป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ปี้น้องตี้อยู่ตังไทยด้วยเนาะ เปื้อนๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ต่างๆ นะครับ ตี้เม้นหื้อกำลังใจ๋ชวินนะครับเนาะ ต่างคนต่างหื้อกำลังใจ๋กั๋นนะครับ ขอบคุณนะครับ ห้ามติดขี้โค <laughs> ติดแล้ว ติดแล้ว มาละประมาณ ตก มาน มาน มานนี่ ลงไปก่อนเนาะ มันติดถุงมือครับ ตะเพียนจาย โดดนั่น สองโตกั๋นหั้น นั่นแหละ มาน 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 ขี้โคก็เข้าท่านผู้ชม ปลาขาว ตักมา เออ โฮคำเซิร์ฟเวอร์ สองโตครับ สองโตครับ ปลาขาว ได้งามๆ ขี้เยื่อนักขนาด หนึ่งโต หนึ่งโต เออ ติด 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 นั่น ตะเพียนจาย นี่ อ้อ โดด ตะเพียน ปลาตะเพียน กับปลาขาว กะลกมา โอ้ ปลาขาวตอนนั้นติดโห ออกกำเดียว ตะเพียน ตะเพียน น้ำแตกยะ ลงไปในกระชัง หนึ่งโต ปลาขาวโตลงเลย โอ้ ตกไปเนาะ นกกระโชตกไป มาแล้ว มาแล้ว ยับเอา เอาลงไปก่อนนะ หวัน หนึ่งโต ปลาขาว ปลาขาว นี่ ติดโหมัน ตะเพียนทรายครับ จะติดหน่อยนึง โอ้ ยังหนัก ชวินเปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะครับ ตะกี้มันติดขากล้องเนาะ อยู่ไก๋ล้ำนะครับ ติดขอบครับ ตะเพียนทราย ลงไปในกระชัง หนึ่งตัว ขี้โคก็เข้าหั้น ปลาสร้อยก็เข้า ตักกั๋นเน่อ นะครับ ปลาสร้อย ปลาสร้อย โดด มา เข้ามา จอกไม้ก็เข้าหั้น ตามมาตึงสองเลยเนาะ เออ จั่งมันกับติดโหมันนี่นะ เดี๋ยวป๋าออกก่อนเนอะ นี่นะครับ มันเข้าหัวมันเนาะ มันเข้าเหงือกมันนะครับ มันแกะออกยาก จะใจ๊จ๋ำตาถี่ก็ยกแป้ น้ำมันแห้งนะครับท่านผู้ชม หนึ่งโต ปลาขาว โห ห้ามรอด โห ห้ามรอด ถ้าโหรอดแล้วขำออกยากครับ นี่ ลงในกระชัง หนึ่งโต ห้ามรอด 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 ตักมา ตักมา ปลาสร้อยเกล็ดถี่ <laughs> นึกว่าป๋า หนึ่งตัว ปลาขาว แต่งามๆ กระลกมา โอ้ โดดครับ หนึ่งตัว หนึ่งตัว โอ้ จะหลอด จะหลอด ห้ามดิ้น ห้ามดิ้น เออ นั่นหลอดแต๊ งานมาแล้ว ปลาขาวกับปูครับท่านผู้ชม ตักตึงสองเลยเนาะ มันปูขนาด นี่ ได้งามๆ กับปูโตหนึ่งนะครับ หนึ่งโต มา ขึ้นมา ขึ้นมา ปลาขาวโตงามๆ เลยครับท่านผู้ชม หันก่อน ลงไป โอ้โห ติดบน เอาปลาออกกันนะครับ โอ้ โดดไปให้แล้ว ยกแตน จ๋ำมันหนักนะครับท่านผู้ชม หนึ่งตัว ตะเพียนทรายติดอีกแล้ว หนึ่งตัวครับ ปลาขาว นี่นะครับ มันติดเนาะ ออกยาก มันติดครีบมันนะครับ ติดเหงือกมันเนาะ หลอดไปเฮ โดด มาแล้ว มาแล้ว ชวินเปลี่ยนยอสองเส้นลงนะครับท่านผู้ชม เพราะมันหลอดเนาะ ลองยกก่อนนะครับ ว่ามันจะยกยากก่อเนี่ยครับ ถ้ามันยกยาก ชวินก็จะเปลี่ยนเป็นสามเส้นเหมือนเดิมนะครับ ชวินอู้บ่ออกแล้วเดี๋ยวนี้ ลมออกหู มาแล้ว ปลาสร้อย ปลาสร้อยหม่นครับ เห็นไหมครับ ปลาสร้อยหม่นแม่น้ำชี โดด แต่ปลาน้อยก็เอาครับ ต๋าสองเส้นเนาะ โดด ขาวปีกแดง นั่น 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 โดดดีแต๊ จ๋ำถี่ ขาวป๊อก ขาวปีกแดงนั่นเนาะ แต่เป๋นตั๋วน้อย ก็เลยฮ้องขาวป๊อก ป๋าก็เข้า ขี้โคก็เข้า เอ้า นั่น ปลาสะไต ปลาสร้อยนวล ปลาสร้อยเกล็ดถี่ สองโตครับ ปลาสร้อยนวล นั่น หนึ่งตัว ปลาขาว ตึงหอยตวยท่านผู้ชม ก็ลกมาตึงหมดเนี่ยเนาะ ขี้โคก็ได้หั้น ปลาขาวโตนึ่ง เชอรี่ จี่หอยบ่ กี่โต หนึ่งตัว อ้าว มาอยู่ มาอยู่ โอ้ โดด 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 วิดไป ปลาขาวโหลง ดูท่านผู้ชม ปลาขาวไซส์งามขนาด หนึ่งตัว สองตัว โดด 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 หนึ่งโต ขาวป๊อก โดดไปแล้ว จ๋ำมันยกฝืดนะครับ มันหนักเนาะ น้ำมันก็แห้งตวย โดด ขาวปีกแดง โดดอี้ก็ม่วนอยู่ ปลากดครับท่านผู้ชม ปลากดน้อย สองโตครับ ปลาริมน้อยน่ะบ่เอาเนาะ ปล่อยมันไปใหญ่ให้ ปลาขาวโตนึ่ง หนึ่งตัว โดด นี่ มาอยู่ มาอยู่ ตะเพียนทรายหนึ่งโต เริ่มตี้จะบ่เข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินจะสรุปผลงานเลยก็แล้วกันนะครับ กับยกยอน้ำหลากคลิปนี้นะครับ ได้มอกพอกินนะครับท่านผู้ชม ปลามันบ่ค่อยขึ้นเนาะ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับ ยกยอน้ำหลากวันนี้เนาะ นี่นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ กระชังตาถี่เนาะ อาจจะบ่เห็นชัดท่านผู้ชม สักกิโล 2 กิโลนี่น่าจะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวชวินไปสรุปผลงานตี้บ้านนำกำนะครับเนาะ เพราะมันบ่หันถี่นะครับ หมายเดิมของชวินนะครับ หมายร่องน้ำคีนะครับท่านผู้ชม สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับ คลิปยกยอน้ำหลากคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ชวินก็ได้อยู่นะครับ ประมาณสัก 2 กิโลเนาะ คิดว่านะครับ เพราะเป็นปลาตัวใหญ่ ชวินใจ๊ 3 เซนนะครับ ช่วงหลังนี้ชวินใจ๊ 2 เซนนะครับ เพราะว่ามันหลอดเนาะ ปลาน้อยก็เอาอยู่นะครับ มันจะยกลำบากหน่อยเนาะ 2 เซน เพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับท่านผู้ชม ชวินปะหมดแฮงหมด ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ ชวินใจ๊เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงท่านผู้ชม กี่ร้อยครั้งนำเริ่มฮู้ครับ ยกยอ หมดแฮงเลยนะครับ นี่นะครับ ผลงานของชวินคลิปนี้เนาะ พอได้กินนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ชวินฝากกดไลค์กดติดตามหื้อชวินตวยเน้อ ชวินยอง Channel นะครับ ขอบคุณทุกแฮงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณตี้หื้อกำลังใจกันเนาะ เช่นเดียวกันนะครับ ชวินก็หื้อกำลังใจทุกคนนะครับ ตี้เข้ามาคอมเมนต์ช่องชวินยองนะครับ อู้เล่นกันได้นะครับ นี่เนาะผลงานของชวิน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้จบคลิปไปเพียงเต้าอี้นะครับ ชวินเสียงบ่หายหมดท่านผู้ชมเฮ้ย นี่นะครับ สวัสดีนะครับ ฮักษาสุขภาพกันตวยเน้อ